สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาสอนเข้าหลังบ้าน YouTube นะคะทาง Safari สำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือระบบ iOS นะคะ แล้วก็เป็นการเข้าหลังบ้าน YouTube สำหรับคนที่ตั้งความปลอดภัยเป็น 2 ขั้นตอนนะคะ เราจะทำยังไงนั้นไปดูกันค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chutinan channel ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีเข้าหลังบ้าน YouTube นะคะ ผ่าน Safari นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ Safari ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ YouTube นะคะทุกคน เมื่อกดเข้ามาตรง YouTube นะคะ เขาจะให้เราล็อกอินนะคะ เข้าใช้งานนะคะ เราก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ สำหรับใครที่ตั้งความปลอดภัยเป็นแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ ให้เราไปที่อีเมลนะคะ คือจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราไปยืนยันที่อีเมลก่อนนะคะ ให้เราไปที่ Gmail นะคะ จะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่ Gmail ของเรานะคะ ว่ามีการขอเข้า YouTube ของเรานะคะ ถ้าเป็นเราเองนะคะ ที่เข้าให้กดใช่ฉันเอง แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ไม่อนุญาตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการรักษาความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งของ YouTube นะคะ ที่เราได้ตั้งขึ้นนะคะ อันนี้เราก็กดใช่ฉันเองนะคะ จากนั้นนะคะก็กลับไปที่ Safari เหมือนเดิมค่ะ ระบบก็จะลิงก์กันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น YouTube Studio นะคะ เขาก็จะถามเรานะคะว่าต้องการเข้าผ่านแอป YouTube Studio หรือว่าต้องการเข้าผ่าน Safari ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเลือกตรงด้านล่างนะคะทุกคน ใช้ Studio ต่อนะคะ กดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะ เข้ามาหลังบ้าน YouTube ได้แล้วนะคะ ก็เหมือนวิธีการเข้าหลังบ้านผ่านโครมเลยนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดของช่องนะคะ แล้วก็มีตรงการแก้ไขวิดีโอนะคะ มีหลาย ๆ อย่างเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลือกของการสร้างรายได้ ช่องทางการชำระเงิน ตรงนี้เราจะสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะคะ ดูความคิดเห็นทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็กลับมาสู่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่สามารถเข้าหลังบ้าน YouTube ผ่าน Chrome ได้สำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS หรือว่า iPhone นะคะ ให้มาเข้าหลังบ้าน YouTube ผ่าน Safari กันนะคะ เข้ามาแก้ไขวิดีโอเข้ามาปรับแต่งหน้าช่องของเรานะคะ ทางหลังบ้านได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ